บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เปิดจุดเริ่มต้นคู่นี้สนิทกันได้ยังไง หลายคนไม่รู้ เบลล่าราณี ปาล์มมี่ คู่นี้นอกจอซี้กันมาก นางเอกสาวเบลล่าราณีเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการบันเทิง จะเห็นได้ว่าเวลาเธอไปไหนมาไหน มีแต่แก๊งเพื่อนสนิทๆเท่านั้น แต่มีอีกคนหนึ่งในวงการที่เบลล่าสนิทและให้ใจกันมากๆ นั่นก็คือนักร้องสาวปาล์มมี่ ซึ่งล่าสุดปาล์มมี่ได้พูดถึงเบลล่ากับมิตรภาพความประทับใจที่มีให้กันและกันในรายการตีท้ายครัว ว่าที่สนิทสนมเริ่มจากการที่เบลล่ามาเล่น MV เพลงซ่อนกลิ่นให้ แต่ที่ประทับใจตอนนั้นเบลล่าเริ่มดังเปรี้ยงจากกระแสละครบุพเพสันนิวาส พอเขียนเพลงเสร็จก็อยากได้เบลล่ามาเป็นนางเอก MV แต่ไม่กล้าเชิญเพราะคิดว่าค่าตัวต้องแพงมาก แต่พอมารู้ทีหลังว่าเบลล่าคิดค่าตัวมาน้อยเกินคาดก็เกิดความประทับใจ ยิ่งตอนมาเล่นหมู่2ของโน้ตอุดมก็ทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้น และได้มีโอกาสไปทำบุญด้วยกัน ถึงขั้นที่แม่ของเบลล่าฝากฝังให้พี่มี่ช่วยดูแลเบลล่า ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ